ถ้าพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหลายคนคงนึกถึงความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังความยิ่งใหญ่นั้นน่ะมันมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย มันคือตำนานที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากทั้งโศกนาฏกรรม แล้วก็ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 2 เรื่องราวสำคัญที่เป็นรากฐานของสโมสรแห่งนี้กันครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าสโมสรฟุตบอลที่เจอกับโศกนาฏกรรมจนแทบล่มสลายเนี่ย เขาพลิกกลับมาเป็นตำนานระดับโลกได้ยังไง อะไรคือพลังที่ทำให้พวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ นี่แหละครับคือเรื่องราวของความไม่ยอมแพ้ที่มันน่าทึ่งมากๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่องก์แรกของเรื่องราวนี้กันเลย มันคือตำนานนกฟีนิกซ์ครับ ใช่แล้วครับ เหมือนนกในเทพนิยายเลย มันคือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของสโมสร แล้วก็เป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ย้อนกลับไปก่อนจะเกิดเรื่องน่าเศร้านะครับ ในช่วงยุค 50 เซอร์แมตต์บัสบี้เนี่ยเขาได้สร้างทีมที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆขึ้นมาทีมหนึ่ง ทีมนี้ถูกเรียกว่า Busby Babes ครับ คือเป็นทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งพุ่งแรงที่สโมสรปั้นขึ้นมาเองเลยนะ อย่างเช่นดันแคนเทดเวิร์ดหรือบ๊อบบี้ชาลตัน ตอนนั้นนะพวกเขาคือเจ้าแห่งฟุตบอลอังกฤษเลย แล้วก็กำลังจะก้าวไปยิ่งใหญ่ในระดับยุโรปด้วย
แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดลงในปี 1958 ปีนี้แหละครับ ปีที่ประวัติศาสตร์ของสโมสรต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล
วันนี้ 6 กุมภาพันธ์ 1958 มันเกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันขึ้น เครื่องบินที่พานักเตะกลับมาตกที่มิวนิกครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นมันพรากชีวิต นักเตะที่เป็นหัวใจของทีมไปเกือบทั้งหมดเลย แม้แต่ตัวเซอร์แมตต์บัสบี้เองก็บาดเจ็บสาหัส เรียกว่าโลกฟุตบอลทั้งใบต้องหยุดนิ่งเลยครับ แล้วตัวสโมสรยูไนเต็ดเองอะนะก็อยู่ในสภาพที่ใกล้จะล่มสลายเต็มที แต่ก็เหมือนกับนกฟีนิกซ์ครับ จากเถ้าถ่านแห่งความสูญเสีย สโมสรต้องลุกขึ้นสู้ ต้องก้าวต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นการเดินทางที่ใช้เวลานานถึง 10 ปีเต็มๆ เพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และเพื่อทำความฝันของเพื่อนร่วมทีมที่จากไป ให้มันเป็นจริงให้ได้ ในช่วงเวลาที่มันวิกฤตที่สุดคนที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยก็คือจิมมี่เมอร์ฟีครับ เขาเป็นผู้ช่วยของบัสบี้ เขาคือคนที่เข้ามาประคับประคองทุกอย่างเอาไว้พร้อมกับจิตวิญญาณที่บอกว่าเราจะเชิดธงต่อไป มันเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาของทุกคนในสโมสรเลยครับว่าจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นเกียรติให้กับคนที่จากไป ทีนี้การสร้างทีมขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มีขั้นตอนสำคัญสำคัญอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการรอการกลับมาของเซอร์แมตต์บัสบี้พอเขากลับมาได้ ขั้นที่ 2 ก็คือการสร้าง 3 ทหารเสือยุคใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือ 3 ประสานในแดนหน้าอย่างเบส ลอ และชาลตัน ที่กลายเป็นตำนานบทใหม่ และทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่เป้าหมายสุดท้าย คือการเข้าชิงถ้วยยูโรเปียนคัพให้ได้ และในที่สุดปี 1968 10 ปีพอดีเป๊ะๆครับ หลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำสำเร็จ พวกเขากลายเป็นสโมสรแรกจากอังกฤษที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพมาครองได้
ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ถ้วยรางวัลนะครับ มันคือการทำตามสัญญา คือการอุทิศเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ ให้กับเหล่าบัสบี้เบฟส์ที่จากไป
จบเรื่องราวแรกไปแล้ว แต่ตำนานของยูไนเต็ดมันไม่ได้มีแค่ยุคเดียวนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกยุคหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน โดยการเปรียบเทียบผู้จัดการทีมที่ถือว่าเป็น 2 อัศวิน 2 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร บัสบี้ปะทะเฟอร์กูสัน
เชื่อไหมครับว่าทั้งสองคนเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่คล้ายกันมาก คือเข้ามาในสถานการณ์ที่ยากลำบากสุดๆ เซอร์แมตต์บัสบี้เข้ามาตอนที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดน่ะยังเป็นซากปรักผักพังจากสงครามโลกอยู่เลย ส่วนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เข้ามาตอนที่ทีมกำลังตกต่ำนักเตะมีปัญหาเรื่องวินัยเยอะมาก แต่ทั้งคู่ก็มีจุดเปลี่ยนที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย นั่นก็คือการคว้าแชมป์ FA ครับได้ ซึ่งแชมป์ใบนี้แหละครับที่เป็นเหมือนใบเบิกทางที่ช่วยเซฟตำแหน่ง แล้วก็ปูทางไปสู่ความยิ่งใหญ่
แล้วไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นนะครับ ปรัชญาการทำทีมของทั้งคู่ก็เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย 1. คือความเชื่อมั่นในนักเตะเยาวชน บัสบี้มีบัสบี้เบบส์เฟอร์กูสันก็มี Class of 92 2. คือสไตล์ฟุตบอลที่ต้องบุกแหลก บุกไม่หยุดยั้งเหมือนกันเป๊ะ และสุดท้ายทั้งคู่ก็พาทีมไปสู่จุดสูงสุดเหมือนกัน บัสบี้ได้แชมป์ยุโรปปี 68 ส่วนเฟอร์กูสันก็พาคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 99 มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเดียวกันเลย
เอาละครับ พอเรามองดูเรื่องราวจากทั้งสองยุคที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย มันบอกอะไรกับเราบ้าง มันสะท้อนตัวตนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายังไง เราลองมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่าเป็น DNA ของสโมสรแห่งนี้กันดีกว่าครับ
ถ้าจะสรุป DNA ของปีศาจแดงออกมานะครับ มันก็จะประกอบด้วย 1 เลยคือความทรหด ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน 2 คือความเชื่อมั่นในพลังของเยาวชน การปั้นเด็กขึ้นมาคือหัวใจของสโมสร 3 คือสไตล์การเล่น ต้องเป็นฟุตบอลเกมบุกที่ดุดัน กล้าได้กล้าเสีย และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ผู้จัดการทีมที่อยู่กับสโมสรในระยะยาว นี่แหละครับคือแก่นแท้ของยูไนเต็ด
และสุดท้ายมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ไอ้เจ้า DNA ที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากทั้งโศกนาฏกรรมและชัยชนะอันยิ่งใหญ่เนี่ยในยุคปัจจุบัน มันจะยังคงแข็งแกร่งพอที่จะพาสโมสร กลับไปสร้างยุคที่ยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปได้อีกหรือเปล่าคำถามนี้คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะให้คำตอบกับเราได้